ในแชทบอกโคตรดีอดทนนะทำไปเถอะ
ใต้โต๊ะทำงาน
ครับ
คุณบีสวัสดีครับคุณบี
นะครับโอเคสวัสดีครับบีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบีวันนี้เดี๋ยวเรามาประเมินเรื่องของเงินเดือนกันดูดีไหมครับ
ทำอะไรทำ เอา เขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณบีทำงานอายุเท่าไหร่คุณบีครับ
ตอนนี้31แล้วค่ะ
37 เป็นน้องเรา
37 ทำงานเกี่ยวกับ
37 โอเค
ทำมากี่ที่แล้ว
สายงานอะไรครับ
31 ค่ะ 31
ทำมากี่ที่แล้ว
เอา
31
อ๋อ 31
31 31
โอเค
ขอโทษ
นะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราลองประเมินก็เดี๋ยวลองกรอกข้อมูลเดี๋ยวเราจะคอยถามคุณบีไปเรื่อยๆนะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
โอเค
ประสบการณ์การทำงานคุณบีกี่ปีแล้วอะฮะ
หรือว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้
นับตั้งแต่ตอนจบมาจนถึงตอนนี้ก็8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี
โอ้ย ปี
ประสบการณ์ทำงาน8ปี
ประสบการณ์สูง
ทำงานด้านไหนครับ
งานปัจจุบันตำแหน่งงานเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
เป็นนักวิชาการค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามคุณบีก่อนตอนนี้พอใจกับเงินเดือนที่มีอยู่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยค่ะเพราะว่าคนอื่นเขา
โอเค
อ่ะเท่าไหร่
ได้สูงกว่านี้
โอเค
ตอนนี้
นิดนึง
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ขออนุญาตถามนะคุณบี
มันต้องกรอก
ตอนนี้ได้รวมใช่ไหมคะ
เข้าอ่า
รวมครับ
รวมได้30,000นิดๆค่ะ31
30,000นิดๆสัก32อ่ะ
35ไหม
เออ
มีไหมโบนัส
โบนัสมีไหมครับคุณบี
โบนัสนี่ค่ะ
อืม
ครับ
ประมาณ
ประมาณ
เดือนหนึ่งไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือน
ครึ่งเดือน
ใช่ใช่ครึ่งครึ่ง
โอเค
15,000 15,000โบนัสประมาณ15,000สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้ค่ะ present ทุกเดือนเลยค่ะ
Oh yes
โอ้ยทุกเดือนทุกเดือนถือว่า
ก็เรียกว่าใช้ได้ดีเลยไหมอ่ะคุณบีแบบเนี้ยเนาะ
ยอดเยี่ยม
ยังสี่เหลี่ยม
พอ
ดีมากแล้วกันเนาะ
ประเภทขององค์กรอันนี้เป็น
เอกชนอะไรราชการ
เป็นเอกชนค่ะ
ครับ
เอกชนนะครับเหลืออะไรครับ
เรากำลังจะคลิกคำนวณให้แล้วนะฮะว่าพรุ่งนี้คุณจะไปดึงคอเสื้อเจ้านายไหมหรือว่า
<laughs> กระชากเหรอ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ใช่ยาบุก
อ่า
พร้อมละ
จบการศึกษาประมาณไหนครับ
ปริญญาตรี
ตรี
ป
โทเอก
โท
ปตรีค่ะ
ปตรีโอเคพอใจในงานที่ทำอยู่แค่ไหนครับเต็ม10ครับ
ครับ
เต็ม10ให้9.5ค่ะ
โอ
โห
โอ้้ก็พอเกือบพอใจมากนะปัดขึ้นได้นะ
เครียดไหมครับ
งานของคุณเครียดไหมครับ
1 ถึง 10ครับ
งานไม่เครียดค่ะแต่คนเครียดนิดนึง
ให้เท่าไหร่ดีครับเต็ม
ก็แปลว่าเครียดก็แปลว่าเครียด
เอาโดยรวมโดยรวม
10 ฮะเต็ม10
ให้7ค่ะ
โอ้ย
เยอะไว้
คนแถวนั้นแตกเหมือนกันนะฮะ
<laughs> แต่ชอบงานนี้นะ
เอาจริงก็ใกล้ระเบิดแล้วนะฮะเจ็บแล้วนะฮะ
ครับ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 
มีประกันอะไรไหมครับที่ได้จากบริษัทอะไรเงี้ยเช่นประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยครับ
สวัสดิการ
มีค่ะมีครบทุกอย่างเลย
ประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
บำเหน็จบำนาญไหมน่า
สุขภาพมีไหมสุขภาพ
ประกันสุข
บำนาญเงินสมทบ
อุบัติเหตุ โอ้
ทำฟันมีไหมครับ
โอ้โห
มีครบหมดเลยอะค่ะ
โอเค
ทันตกรรมอุบัติเหตุสุขภาพ
เอาตีให้หมดเลยพี่
ดีจังเลยฮะ
ใช่
ค่าเดินทางค่าท่องเที่ยว
แต่การเดินทางต้องมีอยู่แล้วเนาะถ้าอย่างเงี้ย
มีค่ะมี
เฮ้ย
โอ้มีโอ้ตายแล้วตายแล้ว
มีทุกอย่างเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าย้ายเลยคุณบีจะย้ายทำไมวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อย่าติ๊กเลยเดี๋ยวมันเงินเดือนมันได้น้อยแล้วเดี๋ยวคุณเสียใจเปล่าๆผมว่า คุณน่าจะโอเคแล้วล่ะกับตรงเนี้ย
เนี่ยในแชทบอกโคตรดีอดทนนะทำไปเถอะ
ทำกี่ปีแล้วนะ
ทำงานมากี่ปี
8 ปี8 ปี
8 ปีโอเคโอเคเอาล่ะพร้อม
ไป ลุ้นนะคุณบีนะ
เลขที่ออก
โอ้แต่สวัสดิการน่าสน
แอด
จากเดิม30,000นะ 32,000นะ
สัก 32,000 30,000นิดๆ
แอดแอด อุ้
เฮ้ย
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 เอาเรนจ์ก่อนนะ
เอา เอาค่าสูงสุดก่อนแล้วกัน
สูงสุด งานในสายงานของคุณบีเนี่ย ได้เงินเดือนกันอยู่ที่ระหว่าง 11,780 บาทจนถึง
อืม
46,830 บาทครับ
อืม
อืม
โอเค
ก็
โอเค
พรุ่งนี้หนูจะไปบอกหัวหน้าว่าหนูต้องการเงิน40,000
แปลว่า เดี๋ยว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 
ไม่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 
ไม่ได้จะพูดให้รู้สึกแบบนั้น
ของคุณอยู่ในโซนเขียวของคุณอยู่ในโซนเขียวไม่
<laughs> ใช่
แหม
มันผ่านครึ่งมาแล้วครึ่งนี่คือ 21,140 บาทเป็นค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ยที่คนอื่นได้กัน 20,000
คุณบีถือว่าได้เกินเขามันอีก 10,000 บาทนะ
แหม
ใช่
แล้วจะดันให้สุดเกย์ด้วยเมื่อกี้โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ เออ
เดี๋ยวบีเอาลิงก์นี้ไปแปะในไลน์กรุ๊ปดีกว่า
เช่น
เออบี
<laughs>
บีเธอจะทำไม จะประท้วงเหรอหรืออะไร
คืนใต้น้ำนี่หว่า
นะ
ยืมมือพวกพี่เหรอ
บีบีจบด้านไหนมา
เกษตรค่ะ
เกษตร
อืม
อ่า
อืม
ทำเอ็ดได้ไง
ผมว่าอยู่ใน30กว่าอันดับที่เราพูดไปเมื่อชั่วโมงแรกมาฮะ
มาไม่ทันนะพี่มาทันอันดับ38นะคะ
อ๋อแม่
<laughs> มาสุดท้าย
มาปุ๊บก็ทัน
มาโคตรคูลเลย
มาก็ทันโคตรคูลเลย
สุดท้ายเลยว่ะ
อืม
แต่ผมว่าอยู่ถ้าจะเอาตัวเลขจากเว็บนี้ไปยันอะไรพรุ่งนี้ก็ใจเย็นๆแล้วกันเพราะว่าบริษัทเขาอาจจะไม่ได้เอาเป็นหลักฐานเหมือนเรานะ
<laughs> ใช่ใช่ ซึ่งคุณบีอยู่ในส่วนที่มันดีแล้วนะมันไม่ใช่ว่าเออ
ใช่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  โอเค
เงินเดือนถือว่าโอเค
แล้วสวัสดิการเท่าที่ฟังคุณบีน่าอิจฉาเลยนะ
ได้แทบทุกอย่าง
เอ
น่าอิจฉา
เลย
อ
น่าอิจฉาเลย
เออดีมาก
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ
เออ
แล้วได้ใช้จริงบ้างไหมฮะสวัสดิการ
เนี่ย เออมีไหม
สวัสดิการ เพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อต้นปีเนี้ยค่ะ
อ่า
อืมพยายามใช้นะ
ลาพักร้อน
อืม
เพราะว่า ประกันก็เพิ่งจะเริ่มเบิกเริ่มใช้เ
อ่
ครับ
พิ่งเริ่มเคลม
า อ่าอ่า
อืม
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมาไม่เคยทำอะไรเลย
อ่
ครับครับ
อ๋อ
าเริ่มจะใช้สิทธิ์
ประกันจริงๆไม่ต้องไปเคลมหรอกเอาเรื่องอื่นเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
อืม
เออลาพักร้อน
ใช้แบบว่าไม่ดี
เออลาพักร้อนเราไม่ต้องไม่ได้ประกันไม่ต้องใช้หรอก
อ๋อเรื่องเที่ยวเมื่อก่อนอ่ะไปญี่ปุ่นทุกปีเลยค่ะเมื่อ
อ่า
ครับ
อืม
ปีโควิดเนี้ยไม่
ไปเองเหรอ
เออ
ค่ะไปกับบริษัท
อ๋อเขาพาเที่ยวเฮ้ยแต่ไป
อ๋อนี่เป็นไง
เออ
ญี่ปุ่นเหรอ
ไปทุกปีด้วยนะ
ไปเฉพาะเป็นเฉพาะแผนกหรือบริษัทย่อยหรือไง
แผนกป่ะ
เหมือนไปดูงานอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะไปเที่ยว
อ๋อ
ไปเที่ยวเป็นเหมือน outing อะเหรอ
outing
ใช่ค่ะ
500 คนเนี่ยเหรอ
ใช่โอ้เนี่ย
อืมแล้วแต่สาขา
เอ้ย
ว่าเขาจะ
อ๋อโอเค
จัดไปช่วงไหนค่ะ
อืมอืมอืม
น่าจะใช่เลยเฮีย
โอเค
โอเคโอเค
ครับคุณบี้ขอบคุณนะครับ
ใต้โต๊ะทำงาน